การทำ ICSI เนี่ยค่ะขั้นตอนไหนมันยากที่สุดคะ
ไข่มันหายไปอย่างรวดเร็วด้วยนะ หลังจากที่อายุ 35 ปี ทั้งคุณภาพ ทั้งความเครียดของเรา ทุกอย่างที่มันส่งผล เพราะเซลล์ไข่มันคือเซลล์เล็กนิดเดียวเลยค่ะ
จากประสบการณ์ตรงนะที่เกี่ยวมากๆเลย ตรงนี้เลย
ความเครียดใช่ครับ
ใช
ใช่
่
ติดหรือยัง
<laughs>
<laughs> คือแบบว่า <laughs> กดดันน่ะ วันที่ปล่อยวางแล้ววันที่ใจมันพร้อมแล้วรอบนั้นชมจะรู้ด้วยว่ารอบเนี้ย ติด
เราจะเข้าใจว่าผู้ชายไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสเปิร์มแต่ในณปัจจุบันที่เราพบปัญหาสเปิร์มก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ผู้ชายที่ไม่มีอสุจิในน้ำอสุจิมีด้วยเหรอคะแบบนี้
โอ้มีครับ
คือแปลว่ามันเจือจางมันโหลงเหลงมากอย่างเงี้ย
ศูนย์เลยครับตรวจมาแล้วน้ำเชื้อมีโห3 cc 4 cc แต่ในนั้นเนี่ย ไม่มีเซลล์อสุจิเลยแม้แต่ตัวเดียวครับ
แล้วเราจะไปเอาจากไหนมาให้เขาอะคะ
โอเคก็จริงๆแล้ว